รายการ I am banky เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทองขวดเพชร แข็งแรงเหนียวน้ำหนักเบาไม่แตกง่าย ซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เข้าสู่รายการ I am banky นะครับ เวลาเดิม สิบโมงสี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ในสัปดาห์นี้ผมก็จะมาทำเมนูง่ายๆ สบายๆนะฮะ เมนูที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถทำได้ที่บ้านอย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วก็อร่อยอร่อยนะฮะ แล้ววันนี้เมนูที่ผมจะทำก็คือเรียกว่าบะหมี่กุ้งย่างนะฮะ ท่านผู้ชมตามผมเลยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะมา แนะนำว่าส่วนผสมของบะหมี่กุ้งย่างเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกที่เราใช้ก็คือนี่นะฮะ baby block นะฮะ หรือว่า baby broccoli ก็คือหน้าตาก็คล้ายๆกับผักคะน้านะฮะ แล้วอย่างแล้วที่สำคัญที่เราจะใช้ก็คือนี่ก็มีเส้นบะหมี่นะฮะ แล้วก็นี่กุ้งลายเสือนะฮะ ไซส์จัมโบ้นะฮะท่านผู้ชม หาซื้อได้ยากนะแต่นี่ผมต้องไปเดินตลาดซื้อมานะท่านผู้ชมถึงจะได้ไซส์อย่างนี้ แล้วก็นี่นะฮะ ผมก็จะมีมันกุ้ง มันกุ้งพวกนี้ก็ที่เขามีขายในตลาดคือเขาจะขายมันอย่างเดียวแยกเลยนะฮะ เห็ดหอมนะฮะ หั่นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีพริกนะฮะ แล้วนี่ก็คือกระเทียมสับนะครับ นี่ก็คือน้ำสต๊อกหมูนะฮะท่านผู้ชม แต่ที่สำคัญนะฮะ ที่จะทำให้อาหารเนี่ยอร่อยอร่อยนะฮะ เราก็จะมีเครื่องปรุงอย่างเช่นนี่นะฮะ น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วถั่วเหลือง และที่ขาดไม่ได้ ซอสหอยนางรมตราภูเขาทองครับ จะช่วยทำให้รสชาติกลมกล่อมนะฮะ เรามาทำบะหมี่กุ้งย่างกันเลยครับ น้ำก็เดือดแล้วนะครับ ตอนนี้ baby block ก่อนนะครับ ลงไปต้ม
This is my face,
ผักขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม
covered in freckles with the occasional spot and some veins.
ลวกเส้นลงไปแล้วนะ ฮะ
This is my body.
เส้นของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลงถ้วยก่อนนะฮะ แล้วก็ใช้น้ำมันนะครับ กระเทียมเจียวด้วยนะฮะ เพื่อไม่ให้เส้นเนี่ยเป็นกระจุกหรือว่าติดกันนะฮะ
Is my
แล้วตอนนี้เรากลับมาเตรียมกุ้งนี่ฮะ เราก็จะใส่เกลือไปนิดหน่อย พริกไทยนะครับ แล้วก็ทำการย่างกันเลยครับท่านผู้ชม การที่เราจะย่างเนี่ย ผมก็จะใช้เนยนะครับ ลงไปย่างกับกุ้งนะฮะ เราก็จะเอาด้านที่เรา บั้งไว้แล้วนะฮะ ลงนะ อย่างนี้เลยนะฮะ สุกเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็จะทำการผัดมันกุ้งก่อนนะฮะ ไม่ต้องเยอะมากนะฮะ ใส่กระเทียมสับนะฮะ
Hold my hand.
จากนั้นก็ตามด้วยเห็ดหอมนะครับ
Two, three, four,
แล้วก็ลงผักนะครับที่เราต้มไว้นะครับ ซีอิ๊วถั่วเหลืองประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยมันกุ้งนะครับ แล้วก็ตามด้วยเส้นเลยนะครับ
North to south.
น้ำสต๊อกครับ
Running on.
แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ
As if to say, as if to say, he doesn't like chocolate. He's
น้ำส้มสายชูประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อตัดเลี่ยนครับ แล้วก็ตามด้วยพริกนะฮะ ไข่นะฮะ แล้วก็บะหมี่แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ
So Blue Jeans gonna save the world. He's gonna. Are you hoping for a miracle? Are you hoping for a miracle?
ครับท่านผู้ชมแล้วนี่ก็เสร็จแล้วครับกับเมนูบะหมี่กุ้งย่างนะฮะก็คือเมนูที่ผมเอามาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะฮะรายการ I am banky วันนี้ก็หมดลงไปแล้วนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมที่พลาดรายการของผมในสัปดาห์นี้ก็สามารถล็อกอินไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช THAITHEPAROS นะครับแล้ววันนี้ ไปแล้วนะครับเราเจอกันในสัปดาห์หน้าครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
I am banky.